วันนี้เรามีข้อมูลที่น่าสนใจมากเกี่ยวกับสถานการณ์ในกัมพูชาค่ะ คือภาพรวมจากเนื้อหาที่เราได้มาเนี่ยมันชี้ไปที่สิ่งที่เหมือนกับพายุที่สมบูรณ์แบบเลยนะคะ ที่กำลังก่อตัว แล้วก็เหมือนจะเข้าถาโถมใส่โครงสร้างอำนาจของตระกูลฮุนแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยค่ะ
ใช่ครับ คือเรากำลังจะมาดูกันในมิติของแรงกดดันต่างๆนะครับ ทั้งจากข้างนอก ข้างในที่รัฐบาลกัมพูชาตอนนี้เลยก็คือตระกูลฮุนเนี่ยกำลังเจออยู่ ซึ่งข้อมูลที่เรามีอยู่ตอนนี้มันบ่งชี้ว่าเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างซับซ้อนแล้วก็เปราะบางมากๆครับ
ค่ะ เนื้อหาที่เราจะคุยกันวันนี้ก็ครอบคลุมตั้งแต่ปฏิบัติการระดับนานาชาติล่าสุดเลยที่ดูเหมือนจะพุ่งเป้าไปที่เครือข่ายบางกลุ่มในกัมพูชาเลยนะคะ แล้วก็มีปัญหาความไม่พอใจข้างในที่สะสมมานาน แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยคือ การเคลื่อนไหวครั้งใหม่ของสมรังสีผู้นำฝ่ายค้านที่ตอนนี้ลี้ภัยอยู่ต่างประเทศนะคะ
ครับ
งั้นเรามาเริ่มแกะรอยพายุลูกนี้กันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากปัจจัยข้างนอกก่อน แรงกดดันจากนานาชาติที่ดูเหมือนจะหนักขึ้นเรื่อยๆ จนมีข้อมูลบอกว่าถึงขั้นมีการตีตราว่าเป็นรัฐมาเฟียเลย เรื่องนี้มันยังไงคะ มีที่มาที่ไปยังไงบ้างคะ
จุดที่น่าสนใจมากๆในข้อมูลที่เรามีนะครับ คือมันชี้ให้เห็นว่ากลยุทธ์เดิมๆที่ระบอบฮุนเคยใช้ อย่างเช่น การปลุกกระแสชาตินิยม หรือว่าไปสร้างประเด็นขัดแย้งกับเพื่อนบ้าน โดยเฉพาะไทยเนี่ยดูเหมือนจะแบบว่าไม่ค่อยได้ผลเหมือนเดิมแล้วในสถานการณ์ปัจจุบัน
อ๋อ หมายความว่ายิ่งพยายามจะใช้วิธีเดิมๆ ก็ยิ่งส่งผลเสียต่อตัวเองเหรอคะ
อาจจะมองอย่างนั้นได้ครับ คือข้อมูลที่เรากำลังดูอยู่เนี่ยให้ภาพว่าการกระทำแบบนั้นยิ่งทำให้ประชาคมโลกเกิดความไม่ไว้วางใจ และก็หันมาตรวจสอบอย่างจริงจังมากขึ้น โดยเฉพาะประเด็นที่มันร้ายแรง อย่างเรื่องที่กัมพูชาถูกมองว่าเป็นศูนย์กลางของเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติขนาดใหญ่ ซึ่งอันนี้มันส่งผลกระทบเป็นวงกว้างเลยครับ
แล้วมีจุดเปลี่ยนสำคัญอะไรไหมคะ ที่ข้อมูลชี้ให้เห็นที่ทำให้สถานการณ์มันดูตึงเครียดขึ้นมากๆเลย
ข้อมูลระบุถึงเหตุการณ์สำคัญเลยนะครับ คือวันที่ 14 ตุลาคม 2025 เป็นการประกาศมาตรการคว่ำบาตรครั้งประวัติศาสตร์ โดยสหรัฐอเมริกา และก็สหราชอาณาจักร ซึ่งทางกระทรวงการคลังสหรัฐเนี่ยอธิบายเลยว่าเป็นปฏิบัติการครั้งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา ที่มุ่งเป้าไปที่การทลายเครือข่ายแก๊งต้มตุ๋นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่มีฐานปฏิบัติการสำคัญอยู่ในกัมพูชานี่แหละครับ
โอ้โห ฟังดูเป็นการดำเนินการที่จริงจังมากเลยค่ะ มีการระบุเป้าหมายที่ชัดเจนเลยไหมคะ
มีครับ มีการระบุชื่อบริษัทที่ถูกกล่าวหาว่าเกี่ยวข้องด้วย ในเอกสารก็พูดถึง Prince Group แล้วก็ Huge Group หรือ Hugio Group นะครับ แต่สิ่งที่สำคัญแล้วก็ยกระดับความรุนแรงขึ้นไปอีก คือการที่ทางการสหรัฐเนี่ยใช้คำว่าองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ
TCO ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ Transnational Criminal Organization หรือ TCO ในการอธิบายลักษณะของกลุ่มเหล่านี้
คำว่า TCO นี่ความหมายมันเฉพาะทางแล้วก็รุนแรงมากเลยนะคะ ปกติใช้กับองค์กรระดับไหนคะเนี่ย
ใช่ครับ เป็นคำที่ปกติแล้วสงวนไว้ใช้กับองค์กรอาชญากรรมที่ร้ายแรงระดับโลกเลยนะ อย่างพวกแก๊งมาเฟียข้ามชาติ หรือขบวนการค้ายาเสพติดใหญ่ ๆ การใช้คำนี้ก็เลยเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมาก ถึงระดับความร้ายแรงของปัญหาที่นานาชาติมองเห็น แล้วมันก็ไม่ได้หยุดแค่นั้นนะครับ
อ้าว ยังมีอะไรอีกเหรอคะ
ข้อมูลที่เรามีอยู่เนี่ยยังพูดถึงรายงานของ UNODC ด้วยครับ คือสำนักงานว่าด้วยยาเสพติดและอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติ ซึ่งรายงานฉบับนี้ทำหน้าที่คล้ายๆ กับการรวบรวมพยานหลักฐาน มาสนับสนุนข้อกล่าวหาเหล่านี้เลย รายงานนี้ไม่ใช่แค่ยืนยันนะครับว่ากัมพูชาเป็นศูนย์กลางของแก๊งต้มตุ๋นระดับโลก แต่ยังเจาะลึกลงไปถึงเรื่องเส้นทางการเงินด้วย
อือหือ เส้นทางการเงินนี่น่าสนใจเลยค่ะ มันเชื่อมโยงไปถึงใครบ้างคะตามที่รายงานระบุ
จุดนี้เป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนมากครับ คือรายงาน UNODC ที่อ้างถึงในเนื้อหาที่เราดูกันอยู่เนี่ยชี้ให้เห็นถึงความเชื่อมโยงทางการเงินเลยนะ ระหว่างเครือข่ายอาชญากรรมเหล่านี้ กับบุคคลระดับชนชั้นนำทางการเมืองแล้วก็ธุรกิจในกัมพูชา มีการระบุชื่อกลุ่มบริษัทอย่าง LYP Group ที่เชื่อมโยงกับวุฒิสมาชิกผู้มีอิทธิพล แล้วก็ Huge Group หรือ Own Group ที่มีการกล่าวอ้างว่ามีความสัมพันธ์กับหลานชายของฮุนเซนเองเลยครับ
โหถ้าข้อมูลเป็นตามนั้นจริง ๆ นี่มันไม่ใช่แค่เรื่องภาพลักษณ์แล้วนะคะ แต่มันคือการที่โครงสร้างอำนาจถูกมองว่าเข้าไปพัวพันโดยตรงเลย การตีตราว่าเป็นรัฐมาเฟียที่พูดถึงในข้อมูลก็ดูจะมีน้ำหนักขึ้นมาทันทีเลยนะคะเนี่ย
ถูกต้องครับ นั่นคือการตีความที่ปรากฏในแหล่งข้อมูลที่เราได้รับมาเลย คือมุมมองที่ว่ารัฐบาลไม่ได้เป็นแค่ผู้บังคับใช้กฎหมาย เพื่อต่อต้านอาชญากรรม แต่ถูกมองว่ากลายเป็นส่วนหนึ่ง หรืออาจจะอำนวยความสะดวกให้กับองค์กรอาชญากรรมเสียเอง ซึ่งอันนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงการรับรู้ในเวทีระหว่างประเทศแบบสิ้นเชิงเลยครับ
ค่ะ ขณะที่แรงกดดันจากข้างนอกถาโถมเข้ามาขนาดนี้ ทีนี้ลองหันมาดูสถานการณ์ข้างในกันบ้างคะ เนื้อหาที่เรามีอยู่ให้ภาพความเปราะบางภายในระบบฮุนไวยังไงบ้างคะ มีรอยร้าวอะไรที่น่ากังวลเป็นพิเศษไหมคะ
ประเด็นแรกที่ถูกหยิบยกขึ้นมาเลย คือเรื่องการสืบทอดอำนาจไปสู่ฮุนมาเนตนะครับ ซึ่งข้อมูลก็ชี้ว่าความหวังที่ว่าเขาจะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงหรือการปฏิรูปจริง ๆ จังๆเนี่ยดูเหมือนจะยังไม่เกิดขึ้นจริงเท่าไหร่ในสายตาของผู้สังเกตการณ์จำนวนมาก มีการมองว่าเขายังคงอยู่ภายใต้อิทธิพล แล้วก็การควบคุมของฮุนเซน ซึ่งยังกุมอำนาจที่แท้จริงอยู่ข้างหลัง
เหมือนการเปลี่ยนแค่ตัวแสดงหน้าฉากแต่บทกับผู้กำกับยังเป็นคนเดิม แบบนั้นหรือเปล่าคะ
การตีความก็เป็นไปในทิศทางนั้นครับ แล้วผลกระทบที่ตามมาจากการคว่ำบาตรแรงกดดันจากข้างนอกเนี่ยก็เริ่มส่งผลต่อสภาพเศรษฐกิจข้างในอย่างชัดเจนเลย ข้อมูลบ่งชี้ถึงภาวะเศรษฐกิจที่ค่อนข้างแย่ ปัญหาการว่างงาน ความเดือดร้อนของประชาชนที่เพิ่มสูงขึ้น
แล้วปฏิกิริยาของฝ่ายรัฐบาลต่อแรงกดดันทั้งข้างนอกข้างในเหล่านี้เป็นยังไงคะ
ตามข้อมูลที่ปรากฏนะครับ ระบอบการปกครองก็ตอบโต้ด้วยการเพิ่มระดับการกดขี่ทางการเมืองมากขึ้น มีรายงานการจับกุมคุมขังฝ่ายตรงข้าม นักเคลื่อนไหวทางการเมือง และก็สื่อมวลชนอิสระมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งก็สะท้อนถึงความพยายามในการควบคุมสถานการณ์ด้วยความเข้มงวดนะครับ
แต่ว่าการกดขี่ที่เพิ่มขึ้น ปกติมันก็จะตามมาด้วยความไม่พอใจที่เพิ่มขึ้นเหมือนกันนะคะ มีสัญญาณอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหมคะ โดยเฉพาะในกลุ่มที่กุมกำลังอย่างทหารหรือตำรวจ
มีการกล่าวถึงประเด็นนี้ในข้อมูลครับ โดยระบุถึงข่าวลือแล้วก็ความกังวลเกี่ยวกับความไม่มั่นคง ความขัดแย้งที่อาจจะมีอยู่ภายในกองทัพ แล้วก็หน่วยงานความมั่นคงต่างๆ แม้ว่ายังไม่มีหลักฐานยืนยันชัดเจนนะ แต่มันก็เป็นสัญญาณที่ น่าจับตามองครับ
ข้อมูลมีการอ้างถึงคำพูดบางอย่างของฮุนเซนที่อาจจะสะท้อนความกังวลนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีการอ้างถึงคำพูดที่ฮุนเซนเคยพูดในทำนองว่า เขาพร้อมที่จะใช้มาตรการรุนแรง ถึงขั้นกำจัดคนจำนวนหนึ่งเพื่อป้องกันการรัฐประหาร ซึ่ง ไม่ว่าจะเป็นการพูดจริง หรือเป็นแค่คำขู่เนี่ย มันก็สะท้อนให้เห็นถึงระดับความหวาดระแวงต่อความมั่นคงของอำนาจตัวเองที่สูงมากๆครับ
มีมุมมองที่น่าสนใจในข้อมูลเกี่ยวกับธรรมชาติของความภักดี ในระบบการปกครองลักษณะนี้ด้วยนะคะ
ครับ เนื้อหาที่เรากำลังพิจารณาอยู่เนี่ยชี้ให้เห็นว่าในโครงสร้างอำนาจที่ถูกเรียกว่ารัฐมาเฟียนั้น ความสัมพันธ์ ความภักดีต่างๆเนี่ยมักจะถูกค้ำจุนด้วยผลประโยชน์ทางการเงิน โดยเฉพาะเงินที่มาจากธุรกิจสีเทา หรือธุรกิจผิดกฎหมาย ทีนี้พอแหล่งทุนเหล่านี้ถูกกระทบ หรือว่าถูกตัดท่อน้ำเลี้ยงจากการคว่ำบาตรของนานาชาติเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ว่า ความภักดีเหล่านั้นอาจจะสั่นคลอนหรือเปลี่ยนแปลงไปได้ครับ
ฟังดูเหมือนสถานการณ์ภายในเองก็มีความเปราะบางสูงมากเลยนะคะ ทั้งจากแรงกดดันทางเศรษฐกิจ การเมือง แล้วก็ความไม่แน่นอนในหมู่กองกำลัง แล้วในจังหวะที่ดูเหมือนระบอบฮุนกำลังเจอมรสุมรอบด้านแบบนี้เอง ฝ่ายตรงข้ามอย่างสมรังสีก็มีการเคลื่อนไหวครั้งสำคัญขึ้นมาพอดีเลย
ถูกต้องครับ นี่คืออีกองค์ประกอบสำคัญของพายุที่สมบูรณ์แบบที่ข้อมูลพูดถึงเลย คือสมรังสีได้ประกาศจัดตั้งสิ่งที่เรียกว่า รัฐบาลกัมพูชาอิสระ 23 ตุลาคม จากฝรั่งเศสที่เขาลี้ภัยอยู่ ซึ่งมีลักษณะเป็นรัฐบาลพลัดถิ่น หรือก็คือรัฐบาลที่ประกาศจัดตั้ง และก็ดำเนินกิจกรรมทางการเมืองจากนอกประเทศ เพื่อท้าทายความชอบธรรมของรัฐบาลที่อยู่ในประเทศนะครับ
การเลือกวันที่ 23 ตุลาคมนี้มีความหมายเชิงสัญลักษณ์ที่สำคัญมากๆเลยใช่ไหมคะ
สำคัญอย่างยิ่งยวดเลยครับ วันที่ 23 ตุลาคม คือวันครบรอบการลงนามข้อตกลงสันติภาพปารีสปี 1991 ข้อตกลงนี้ถือเป็นหมุดหมายสำคัญในการยุติสงครามกลางเมืองที่ยาวนาน แล้วก็เป็นรากฐานของการก่อตั้งรัฐกัมพูชาสมัยใหม่ขึ้นมาใหม่เลย ภายใต้การดูแลของสหประชาชาติ แล้วก็ประชาคมโลก โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างสันติภาพแล้วก็ประชาธิปไตยครับ
เท่ากับว่าสมรังสีไม่ใช่แค่ประกาศตั้งรัฐบาลคู่ขนานขึ้นมาเฉยๆ แต่กำลังอ้างอิงไปถึงรากฐานความชอบธรรมดั้งเดิมของกัมพูชายุคหลังสงครามกลางเมืองเลยทีเดียว
ชัดเจนมากครับ การเคลื่อนไหวนี้เป็นการวางตำแหน่งตัวเองเลยนะ ในฐานะผู้สืบทอดเจตนารมณ์ของข้อตกลงสันติภาพปารีส เป็นทายาทที่ชอบธรรมของระบอบประชาธิปไตยที่นานาชาติเคยร่วมกันสร้างขึ้นมา และในทางกลับกันก็เป็นการส่งสารไปถึงนานาชาติด้วยว่า ระบอบฮุนในปัจจุบันเนี่ยได้ทรยศต่อหลักการและก็ข้อตกลงนั้นไปแล้ว
การมีรัฐบาลสองชุดอ้างสิทธิ์ในประเทศเดียวกัน ฟังดูอาจจะไม่ค่อยปกติ แต่ข้อมูลก็มีการเทียบเคียงกับกรณีอื่นๆ ในประวัติศาสตร์โลกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เนื้อหาได้ยกตัวอย่างสถานการณ์ที่คล้ายๆกัน อย่างกรณีความขัดแย้งระหว่างจีนแผ่นดินใหญ่กับไต้หวัน หรือการแบ่งแยกเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ หรือในอดีตก็อย่างเวียดนามเหนือเวียดนามใต้ ซึ่งแต่ละฝ่ายก็มักจะมีมหาอำนาจข้างนอกให้การสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง
แล้วในกรณีนี้ล่ะคะ ข้อมูลที่เรามีอยู่ บ่งชี้ไหมว่าการเคลื่อนไหวของสมรังสี อาจจะได้รับการสนับสนุนจากภายนอก
คือข้อมูลชี้ให้เห็นถึงจังหวะเวลาที่มันประจวบเหมาะมากๆเลยนะครับ ระหว่างการคว่ำบาตรการเปิดโปงจากนานาชาติ กับการประกาศตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นอันนี้ทำให้เกิดการตั้งข้อสังเกตว่า มีความเป็นไปได้สูงที่การเคลื่อนไหวนี้จะได้รับการสนับสนุน หรืออย่างน้อยก็ไฟเขียว จากกลุ่มมหาอำนาจตะวันตก ซึ่งมองว่าเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ที่ใหญ่กว่าในการกดดันระบอบฮุนครับ
ยุทธศาสตร์ที่ว่านี้มีการอธิบายไว้อย่างไรในข้อมูลคะ
คือการสร้างทางเลือกทางการเมืองที่น่าเชื่อถือขึ้นมา ไม่ว่าจะข้างในหรือข้างนอก ในที่นี้ก็คือรัฐบาลพลัดถิ่นของสมรังสี ที่อ้างความชอบธรรมจากข้อตกลงปารีสนั่นเองครับ
เป้าหมายสูงสุดของยุทธศาสตร์คีมหนีบนี้คืออะไรคะ ตามที่ข้อมูลวิเคราะห์ไว้
ก็คือการบีบทำลายความชอบธรรมของระบอบฮุนให้หมดสิ้นไป ในสายตาของทั้งนานาชาติ แล้วก็ประชาชนในประเทศ เพื่อเปิดทางให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง หรือสนับสนุนทางเลือกใหม่ที่เตรียมการไว้แล้วนะครับ
ฟังดูเป็นแผนการที่วางไว้อย่างเป็นระบบ แล้วก็มีเป้าหมายระยะยาวที่ชัดเจนเลยนะคะ
ครับ มุมมองที่นำเสนอในข้อมูลก็คือ มันเป็นภาพสะท้อนว่าระบอบการปกครองที่พึ่งพาการกดขี่ การมีความสัมพันธ์ที่คลุมเครือกับเครือข่ายอาชญากรรม แล้วก็การสร้างความขัดแย้งกับประชาคมโลกเนี่ย มันไม่น่าจะดำรงอยู่ได้อย่างยั่งยืนในระยะยาว
ค่ะ เมื่อพิจารณาทั้งแรงกดดันจากภายนอก ความเปราะบางภายใน แล้วก็การเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้ามแล้ว อนาคตของระบอบฮุนตามมุมมองที่ปรากฏในข้อมูลที่เรามีจะเป็นอย่างไรต่อไปคะ
การคาดการณ์ที่ปรากฏในเนื้อหาค่อนข้างมองไปในทางที่ท้าทายอย่างยิ่งสำหรับตระกูลฮุนนะครับ มีการประเมินว่าพวกเขากำลังเดินเข้าสู่ทางตัน ที่ส่วนหนึ่งก็เกิดจากการกระทำของตัวเองด้วย การถูกโดดเดี่ยวจากนานาชาติมากขึ้นเรื่อยๆ เศรษฐกิจที่เสียหายหนัก ความไม่มั่นคงภายในที่อาจจะปะทุขึ้นมาได้ และที่สำคัญคือการมีรัฐบาลเงาที่พร้อมจะเข้ามาเป็นทางเลือก
แล้วภาพที่เลวร้ายที่สุดที่อาจจะเกิดขึ้นกับกัมพูชาคืออะไรคะ ถ้าสถานการณ์ยังคงดำเนินไปในทิศทางนี้
ข้อมูลชี้ไปที่ความเสี่ยงที่น่ากังวลอย่างยิ่งเลยครับ นั่นคือการที่กัมพูชาอาจจะกลายเป็นรัฐล้มเหลว หรือ failed state ซึ่งหมายถึงสภาวะที่รัฐบาลไม่สามารถควบคุมดินแดนได้ รักษาความสงบเรียบร้อย หรือให้บริการขั้นพื้นฐานกับประชาชนได้อีกต่อไป
ในข้อมูลมีการเปรียบเทียบสถานการณ์ของกัมพูชากับประเทศไทยด้วยนะคะ ตรงนี้เราควรย้ำอีกครั้งว่าเป็นมุมมองที่ปรากฏในแหล่งข้อมูลที่เราได้รับมานะคะ
ใช่ครับ อันนี้ต้องย้ำว่าเป็นมุมมองในข้อมูลนะครับ เป็นการนำเสนอภาพเปรียบเทียบ โดยชี้ว่าในขณะที่กัมพูชากำลังเผชิญกับความท้าทายรอบด้านเนี่ย ประเทศไทยกลับถูกมองว่ากำลังแสดงบทบาทของประเทศที่มีความรับผิดชอบในภูมิภาค มีเสถียรภาพ แล้วก็ให้ความร่วมมือกับนานาชาติในการแก้ไขปัญหาระดับภูมิภาค เช่นการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติ ซึ่งก็เป็นการสะท้อนภาพความน่าเชื่อถือของไทยในเวทีโลก ตามมุมมองที่ปรากฏในข้อมูลชุดนี้ครับ
เข้าใจค่ะ เป็นการฉายภาพที่ตัดกันอย่างชัดเจนจากมุมมองของผู้ให้ข้อมูลนะคะ เอาละค่ะ เพื่อให้เราเห็นภาพรวมของพายุที่สมบูรณ์แบบนี้ชัดเจนยิ่งขึ้น ลองมาย้ำประเด็นสำคัญที่เราได้กลั่นกรองออกมาจากการคุยกันครั้งนี้อีกที ตามข้อสรุปที่เนื้อหาเขารวบรวมไว้นะคะ
ได้เลยครับ ประเด็นแรกเลยคือปฏิบัติการระดับนานาชาติ ที่นำโดยสหรัฐ และก็ได้รับการสนับสนุนจากรายงานของ UN เนี่ยได้พุ่งเป้าทลายเครือข่ายอาชญากรรมที่เชื่อมโยงกับบุคคลระดับสูงในกัมพูชา มีการใช้มาตรการคว่ำบาตรที่รุนแรง มีการตีตราว่าเป็นรัฐมาเฟีย แล้วก็ตัดท่อน้ำเลี้ยงสำคัญ โดยมีหลักฐานที่ชี้ชัดถึงความเชื่อมโยงไปถึงคนในตระกูลฮุนเอง
ค่ะ ประเด็นที่ 2 ก็คือสภาวะภายในประเทศที่เปราะบาง ทั้งปัญหาเศรษฐกิจที่ส่งผลกระทบต่อประชาชนโดยตรง ความไม่พอใจที่อาจจะคุกรุ่นอยู่ในหมู่กองกำลังความมั่นคง แล้วก็กลยุทธ์เดิมๆอย่างการปลุกปั่นชาตินิยมเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ ก็ดูเหมือนจะใช้ไม่ได้ผลแล้ว
ครับ ประเด็นที่ 3 ก็คือการเคลื่อนไหวของสมรังสี ในการประกาศตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นในวันครบรอบข้อตกลงสันติภาพปารีส ซึ่งเป็นการช่วงชิงความชอบธรรมทางการเมือง แล้วก็มีข้อสังเกตจากข้อมูลว่าอาจจะได้รับการสนับสนุนจากมหาอำนาจตะวันตก เป็นส่วนหนึ่งของเกมที่ใหญ่กว่า
และประเด็นสุดท้ายก็คือภาพรวมของยุทธศาสตร์คีมหนีบ ที่กำลังทำงานอย่างเข้มข้น บีบให้ระบอบฮุนเข้าสู่สภาวะที่ยากลำบากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งอาจนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ การล่มสลาย หรือแม้กระทั่งสภาวะรัฐล้มเหลว โดยข้อมูลย้ำว่าปัจจัยทั้งหมดนี้มีรากฐานมาจากการดำเนินนโยบายและการกระทำของระบอบฮุนเองนะคะ
ถูกต้องครับ นั่นคือบทสรุปของสถานการณ์ที่ซับซ้อน ตึงเครียด แล้วก็เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนในกัมพูชาตอนนี้ ตามที่สะท้อนออกมาจากข้อมูลที่เราได้นำมาพิจารณากันในวันนี้นะครับ
เป็นสถานการณ์ที่ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดจริง ๆ ค่ะ และก่อนที่เราจะจบการสนทนา มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจที่ถูกหยิบยกขึ้นมา คือการเปรียบเทียบทางประวัติศาสตร์กับกรณีการมีสองรัฐบาล หรือการแบ่งแยกประเทศ เช่นจีนไต้หวัน หรือเกาหลีเหนือใต้นะคะ
ใช่ครับ การเปรียบเทียบนั้นก็ชวนให้เราตั้งคำถามต่อยอดได้เหมือนกันนะครับว่าสำหรับกรณีของกัมพูชาในปัจจุบันเนี่ยอะไรจะเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าสถานการณ์จะคลี่คลายไปในรูปแบบไหน จะเป็นการเผชิญหน้ากันที่ยืดเยื้อยาวนานเหมือนบางกรณีในประวัติศาสตร์ หรือว่าแรงกดดันที่มันรุนแรงและก็รอบด้านขนาดนี้ จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างอำนาจที่รวดเร็วกว่าที่คาดคิด
เป็นคำถามปลายเปิดที่น่าขบคิดอย่างยิ่งเลยค่ะ ซึ่งคงต้องปล่อยให้ผู้ฟังแต่ละท่านนำกลับไปพิจารณา แล้วก็ติดตามสถานการณ์กันต่อไปนะคะสำหรับวันนี้การเจาะลึกของเราในประเด็นกัมพูชาก็คงต้องจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการร่วมสนทนาที่เข้มข้น แล้วก็ให้ภาพที่ชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ
ยินดีเสมอครับ ขอบคุณครับ